เปิดแล้วนะคะ สาขาใหม่ของ Hoop Station ที่ M Sphere ร้านสวยงามลวดลายกราฟฟิตี้สุดเท่แถมมีสนามให้ซ้อมมือกันด้วยค่ะ โค้ดส่วนลดมีนาคม Hoops 23 JY ใส่โค้ดทุกการสั่งซื้อนะคะ นึกถึงสินค้าบาสเกตบอลนึกถึง Hoop Station สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง 23mania วันนี้เราทั้งสองคนแอมมินตูกับแอมมินเอก็มีอยู่กับทุกคนเช่นเคยค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราก็เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลแล้วนั่นหมายความว่าอะไรรู้ไหมคะเพื่อนๆ นั่นหมายความว่าความมันของการแข่ง NBA เนี่ยจะยกระดับขึ้นไปอีกระดับหนึ่งค่ะ
ครับ
ถ้าหากว่าตอนนี้เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่มี NBA League Pass หรือว่ายังไม่มีช่องทางการดูบาส NBA แบบถูกลิขสิทธิ์เป็นช่วงที่เหมาะเลยค่ะ ที่ต้องหาซื้อได้แล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ NBA League Pass เนี่ยโปรโมชั่นอยู่ค่ะ แล้วก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่ดูพวกเราอยู่นะตอนนี้ค่ะ อยากจะให้ช่วยกันสนับสนุนดูบาสเกตบอล NBA ถูกลิขสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นการดูผ่าน True Vision หรือว่าผ่าน NBA League Pass ก็ตาม True Vision ตอนนี้ก็มีแพ็กเกจมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรายเดือนหรือว่าฤดูกาลค่ะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถเช็คได้กับทาง call center ของ True Vision เลย ในส่วนของ NBA League Pass ตอนนี้มีโปรโมชั่นสุดพิเศษมากๆสำหรับแพ็กเกจมาตรฐานเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ 1,050 บาท ดูได้ 1 device สำหรับพรีเมียมนะคะ 1,170 บาท ดูได้ทั้งหมด 3 device ค่ะ ดูได้ทุกวันทุกคู่จนกระทั่งจบฤดูกาลไปถึงฤดูกาลหน้าช่วง pre-season ด้วย ถ้าหากว่าใครยังไม่มีนะคะ สามารถสมัครได้เลยตูนจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่คอมเมนต์แรกด้านล่างค่ะ คลิกลิงก์แล้วก็สมัครได้เลยค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ มากไปกว่านั้นนะคะสำหรับเพื่อนๆที่มี NBA League Pass เนี่ยสามารถจะชมพวกเราทั้งสองคนเนี่ยบรรยายไทยใน Playback ด้วย พอมี League Pass แล้วสามารถลิงก์เข้าสู่ Playback ได้เลยค่ะ ง่ายมากๆ ทีนี้เรามาอัปเดตข่าวคราวรอบๆลีกกันก่อนที่จะเข้าสู่เกมในวันนี้เลยค่ะ
ขอเริ่มกันที่โจเอล เอมบีดนะครับเซนเตอร์ระดับ MVP ของฟิลาเดลเฟีย 76ers ล่าสุดทางทีมได้ออกมารายงานแล้วนะครับ แล้วก็แฮปปี้มาก ๆ เลย หลังจากที่ทำการผ่าตัดรักษาอาการเอ็นหมอนรองกระดูกที่เข่าซ้ายฉีกเนี่ยนะครับ ตอนนี้อาการของโจเอล เอมบีดเนี่ยดีขึ้นตามลำดับ
ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเหลือเกินนะครับ แม้ว่าพวกเราเนี่ยจะยังไม่รู้ว่าโจเอล เอมบีดจะสามารถกลับมาได้เมื่อไหร่ แต่ทางทีมเขาก็เชื่อนะครับ และก็มั่นใจว่าโจเอล เอมบีดน่าจะกลับมาได้ก่อนที่จะสู่การแข่งขันเพลย์ออฟ ตัวของโจเอล เอมบีดรวมเกมวันนี้ด้วยเนี่ยเขาพลาดการลงสนามทั้งหมด 21 เกมแล้วนะครับ หลังจากที่มีการบาดเจ็บที่เข่า ในช่วงที่ไม่มีโจเอล เอมบีดเนี่ยทีมชนะ 8 แพ้ไปถึง 13 เลยครับ
อืม
จากในเวลานั้นเนี่ยอยู่ในอันดับ 3 ของฝั่งตะวันออกเลยนะครับ ไปๆมาๆตอนนี้หล่นมาอยู่ในอันดับ 8 แม้ว่าเราจะยังไม่รู้ว่ากลับมาแล้วเนี่ยผลงานของโจเอล
อืม
เอมบีดจะเป็นยังไงก็ไม่รู้นะครับ แต่ตราบใดที่ยังมีโจเอล เอมบีดอยู่ในสนามเนี่ยยังไงก็มีผลกับ Sixers แน่นอน ทั้งหมดทั้งปวงความหวังทุกอย่างนะครับของ Sixers ล้วนแล้วจะอยู่ที่ตัวของโจเอล เอมบีดทั้งสิ้น
จริงค่ะซิกเซอร์ที่ไม่มีโจเอล เอมบีดเนี่ยความน่ากลัวหายไปเยอะเลยค่ะ ทีนี้พอพูดถึงเรื่องการกลับมาลงสนามทำการแข่งขัน เรามาเริ่มกันที่การแข่งขันคู่นี้ก่อนเลยค่ะ Milwaukee Bucks นะคะรับการไปเยือนของ Phoenix Suns เป็นการเจอกันครั้งที่ 2 ครั้งสุดท้ายของทั้งคู่ในฤดูกาลปกติ ครั้งแรกเป็น Phoenix Suns นะคะที่คว้าชัยชนะไปได้ในบ้านของตัวเอง วันนี้ Bucks ได้คริสมิดเดิลตันกลับมาลงสนามทำการแข่งขัน แต่ว่าพวกเขาก็ไม่มียานิสนะคะ เนื่องจากมีอาการตึงๆบริเวณกล้ามเนื้อต้นขาหลังซ้ายทางทีมเนี่ยก็ให้เบรกไปก่อน
ครับ
แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาของ Milwaukee Bucks เลยค่ะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยยิงแม่นกันมากเลย หลังจากที่บี้กันได้ดีในช่วง quarter แรกนะคะ หลังจากนั้นบัคซี่ก็โชว์ความแม่นยิง 3 คะแนนรัวๆเลยค่ะ ลงไปถึง 18 ลูก บ๊อบบี้พอร์ทิสเนี่ยทำแต้มเป็นว่าเล่นร่วมกับเดม จบครึ่งแรกค่ะมิลวอกกี้บัคส์นำห่างกว่า 22 แต้มอือหือเลยล่ะคะพี่เน่
ใช่ครับ
พอเข้าสู่ครึ่งหลังค่ะแม้ว่าฟีนิกซ์ suns จะพยายามไล่อย่างไรก็ตามนะคะ ทั้งแบรดลีย์บิลเดวินบุ๊กเกอร์รวมถึงไกรสันแอลเลนด้วย แต่เกมนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นกับ KD นะคะ KD เนี่ยแต้มไม่เดินเลย ซันก็ไม่ไหว bucks ที่ไม่มียานิสเนี่ยเอาชนะไปได้ 140-129 เสมอซีรีส์กันไป 1-1 ซันตอนนี้นี่ไหวไหมคะเอมิเน่เราสามารถใช้คำว่าร่อแร่กับฟีนิกซ์
เหนื่อย
suns ตอนนี้ได้หรือยังเพราะก่อนหน้านี้ถามเอมิเน่เอมิเน่ก็บอกว่ายังไม่ใช่ร่อแร่นะ แต่คือว่าไม่เท่ากับความหวังที่แฟนๆเนี่ยมอบให้มากกว่า
คืออย่างที่บอกเพื่อนๆก่อนหน้านี้นะครับว่าในช่วงโค้งสุดท้ายของฤดูกาลเนี่ย
อือหือ
ฟีนิกซ์ suns ถือว่าเป็นทีมที่เจอกับทีมที่มีผลงานชนะเฉลี่ยแล้วเนี่ยสูงที่สุดยากที่สุดตารางการแข่งขันโหดที่สุดระดับกว่า
อืม
57% นั่นหมายความว่าเขาจะต้องเจอกับทีมที่ชนะมากกว่าแพ้เต็มไปหมดเลยนะครับรวมถึงในเกมวันนี้ด้วยอย่าง Milwaukee Bucks ทีมอันดับ 2 ของฝั่งตะวันออกและในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมที่ 27 ในฤดูกาลเท่านั้นเองนะครับที่ Big Three ทั้ง 3 คนได้เล่นร่วมกัน
อืม
สถิติในช่วง 27 เกมที่ทั้ง 3 คนเล่นร่วมกันเนี่ยก็ไม่ได้ดีเดย์อะไรขนาดนั้นนะครับชนะ 16 แพ้ไปถึง 11 เกมยังคงต้องปรับการเล่นร่วมกันต่อไปเควินดูแรนต์ก่อนเกมการแข่งขันในวันนี้เนี่ยนะครับเขาต้องการอีกไม่ถึง 20 แต้มก็จะสามารถขึ้นมาเป็นนักกีฬาที่ทำแต้มมากที่สุดในประวัติศาสตร์อันดับ 8 นะครับตลอดกาลแซงหน้าชาคิลโอนิลแต่ในเกมวันนี้ก็ยังทำไม่ได้ครับวันนี้ทำได้เพียง
อืม
11 แต้มเท่านั้นเองไม่น่าเชื่อเลยเขาเหมือนมีส่วนร่วมกับเกมบุกน้อยไปหน่อยนะครับ
อืม
field goal วันนี้เนี่ยยิงไปแค่ 10 ครั้งเท่านั้นเองดังนั้นในจุดนี้ก็ต้องรอกันต่อไปนะครับสำหรับแฟนๆเควินดูแรนต์แบรดลีย์บิลเป็นอีกหนึ่งคนครับที่ตัวของเขาเนี่ยตั้งแต่ที่มาร่วมงานกับฟีนิกซ์ซันเนี่ยต้องใช้เวลาในการปรับตัวค่อนข้างเยอะเพราะว่าย้อนกลับไปทุกคนทราบกันดีว่าแบรดลีย์บิลเนี่ย
ค่ะ
ถือว่าเป็นนักกีฬาที่เป็นเบอร์หนึ่งของทีมลูกบาสการเล่นเกมบุกทุกอย่างเนี่ยตัวของเขาเป็นศูนย์กลางแต่พอมาอยู่กับทางฟีนิกซ์ซันส์เขาไม่ใช่เขาเป็น option 3นะครับเป็นรองเควินดูแรนต์แล้วก็เดวินบุ๊กเกอร์ทำให้ค่าเฉลี่ยในการทำแต้มของตัวเขาตอนนี้เนี่ยไม่ถึง 20 แต้ม
อืม
เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี 2016 เลยแต่ตัวของแบรดลีย์บิลก็พยายามเต็มที่ครับวันนี้ทำไป 28 แต้มร่วมกับทางเดวินบุ๊กเกอร์นะครับที่วันนี้ก็ยิงไม่ค่อยดีครับในภาพรวมการยิงต่างๆของเดวินบุ๊กเกอร์ก็ยังคงต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเองวันนี้ทำไปอีก 23 แต้มการยิง 3 คะแนนของเดวินบุ๊กเกอร์วันนี้ก็ไม่ดีเลยครับยิงยังไงก็ยิงไม่ลงนี่ถ้าเกิดในเกมวันนี้เนี่ยไม่ได้เกรสันแอลเลนนะครับรวมไปถึงตัวของรอยส์โอนิลในฐานะตัวสำรองทั้งสองคนช่วยกันทำแต้มช่วยกันยิง
อืม
3 คะแนนวงนอกครับไม่อย่างนั้นฟีนิกซ์ซันเละเทะกว่านี้อีกหลังจะจบเกมการแข่งขันแฟรงค์โวโกหัวหน้าโค้ชของพวกเขาเนี่ยก็ได้ออกมาบอกนะครับบอกว่าทางมิลวอกกี้บัคส์เนี่ยยามที่ไม่มียานิสอยู่ในสนามเนี่ยพวกเขาก็เหมือนการเปลี่ยนแปลงทีมเลยนะกลายเป็นทีมที่แสดงให้พวกเราได้เห็นว่าพลังในการยิง
อืม
3 คะแนนของพวกเขาในขนาดไหนและในเกมวันนี้เนี่ยโอ้โหยิงกันโหดมากๆเลยแบบนี้ฟีนิกซ์ซันส์ไม่ไหวจริงๆครับ
ใช่ค่ะ การที่บัคส์เนี่ยสามารถคว้าชัยชนะได้โดยที่ไม่มียานิสนะคะ แบบนี้ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลย ว่าแต่ยานิสเนี่ยเป็นอะไรมากไหมคะ
คือตามข่าวที่ด็อกริเวอร์เนี่ยเขาออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมการแข่งขันในวันนี้เนี่ยการเบรกเกมในวันนี้เนี่ยเหมือนเป็นการเฝ้าระวังร่างกายมากกว่านะครับไม่ได้เป็นอาการบาดเจ็บอะไรขนาดนั้น
อืม
ถ้าเกิดเพื่อนๆมองย้อนกลับไปเนี่ยก่อนจะถึงเกมหน้าถ้าเกิดไม่รวมเกมวันนี้นะครับที่ยานิสเนี่ยเขาตัดสินใจเบรกในวันนี้เนี่ยเท่ากับว่าตัวของยานิสเนี่ยจะได้เบรกเต็มๆถึง 5 วัน
อืม
ก่อนที่จะไปลุยกับทาง Boston Celtics ในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้เรียกว่าสภาพของยานิสเนี่ยคือสด ดังนั้นเพื่อนๆห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเกมหน้าที่ Milwaukee Bucks จะไปเยือนกับ Celtics เนี่ยเป็นเกมที่สนุกมากๆเลย เราน่าจะได้เห็นอะไรที่ทาง Milwaukee Bucks ดูซิจะสู้กับทาง Celtics ไหวหรือเปล่า
ถือเป็นบททดสอบของ Milwaukee Bucks ด้วยนะคะ
แต่ข่าวดีของเกมนี้ก็คือพวกเขาเนี่ยได้คริสมิดเดิลตันกลับมานะครับหลังจากที่เบรกไปถึง
อ่าฮะ
16 เกมติดต่อกันจากอาการบาดเจ็บที่บริเวณข้อเท้าซ้าย กลับมาปุ๊บเนี่ยคริสมิดเดิลตันก็ถือว่าทำได้ดีนะครับวันนี้ทำไป 22 แต้มว่าจะเป็นการข้ามการยิงระยะกลางการยิง 3 คะแนนก็ทำได้ดี สร้างจังหวะให้กับเพื่อนทำแต้มตามจังหวะของตัวเองนะครับในเวลาลงสนามจำกัดนะครับวันนี้ลงประมาณ 25 นาที
อืม
และเพื่อนๆดูผลงานของเดเมียนเลเลอร์สิครับโอ้โหวันนี้กลายร่างอีกครั้งหนึ่ง 31 แต้ม 16 แอสซิสต์นะครับยิง 3 คะแนนไป 4 ลูก ตัวเลขผลงานแบบนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนแรกในประวัติศาสตร์ของทีม
อืม
Milwaukee Bucks แล้วล่ะครับและอีกคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนั่นคือทัพสำรองทีเด็ดอย่างบ๊อบบี้พอร์ทิสโอ้โหวันนี้เนี่ยโกยแต้มเป็นว่าเล่นเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงครึ่งแรกเขากดคนเดียวถึง
อ่าฮะ
25 แต้มนะครับจาก 31 แต้มที่ตัวเองทำได้ 3 คะแนนยิงลง 5 ลูกไม่พลาดเลยสักลูกเดียวในครึ่งแรก จบเกมในวันนี้ทำไป 31 แต้มกับ 10 rebound นะครับเป็น double double บ๊อบบี้พอร์ทิสในช่วงนี้เนี่ยโอ้โหแม่นทุกระยะจริงๆนะครับวงในระยะกลาง
จริง
3 คะแนนนี่โชะโชะโชะเลยเรียกว่ายานนี้สามารถเบรกได้แบบสบายใจเลย เพื่อนๆลองดูนะครับในครึ่งแรกวันนี้เนี่ย Milwaukee Bucks ยิง 3 คะแนนลงไปถึง 18 ลูกจาก 24 ลูกที่ทีมทำได้ในวันนี้ การยิง 3 คะแนนลงในครึ่งเวลาแรกครึ่งเดียว 18 ลูกแบบนี้เนี่ยเทียบเท่ากับสถิติของ NBA เลยนะครับย้อนกลับไปในเวลานั้นเนี่ยตอนนั้นทาง
อืม
Phoenix Suns แล้วก็ Utah Jazz เคยทำเอาไว้ได้ การที่ทีมทีมหนึ่งสามารถยิง 3 คะแนนทะลุ 20 ลูกไปได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วครับที่ทีมตรงข้ามจะสามารถมาคว้าชัยชนะได้
ย้อนกลับไปตูนยังคงจำได้เลยค่ะ ทั้ง 2 ทีมเนี่ยเจอกันใน NBA Finals ปี 2021 แต่จากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยทั้ง 2 ทีมก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆเลยนะคะ
จริงครับ
โดยเฉพาะ Phoenix Suns ค่ะ แทบไม่เหลือเขาเดิมเท่าไหร่เลยค่ะมิเน่ทีนี้เราไปต่อกันที่ผลงานเด็ดๆกันนะคะ Miami Heat เนี่ยบุกไปเอาชนะ Detroit Pistons ได้ตามคาด แต่ก็คือจับอยู่ค่ะ 104-101 ได้ลูกยิงติดไฟแดงของแบม อเดบโย winning shot buzzer beater เอาชนะไปได้ถึงแม้ว่าวันนี้ Heat เนี่ยจะไม่มีจิมมี่บัตเลอร์เนื่องจากมีอาการเจ็บๆบริเวณข้อเท้าค่ะ ทางทีมเนี่ยก็ให้เบรกไปก่อน ปิดซีรีส์ฤดูกาลปกตินะคะ ชนะกว่าเรียบ 4-0 ค่ะ
ในเกมวันนี้เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าเหมือนเป็นดวงของ Detroit Pistons จริงๆครับที่มาโดนแบมมาเดบโยยิง
อือหือ
3 คะแนน เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าในเกมวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นการยิง 3 คะแนนลงลูกที่ 4 เท่านั้นนะครับในฤดูกาลนี้ของแบมและตลอดชีวิตลูกนี้เป็นลูกที่
ค่ะ
12 เท่านั้นเองครับการยิง 3 คะแนนของแบมมาเดบโยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
17-18% เท่านั้นเองนะครับเรียกว่าวันนี้เนี่ยโอ้โหดีทรอยต์พิสตันโชคไม่ดีจริงๆครับโดนแบมเนี่ยยิงโชะไปเลยไม่อย่างนั้นยังพอมีโอกาสนะครับไปวัดในช่วงต่อเวลาแต่ถ้าเกิดพูดถึงการยิง3คะแนนแม่นๆเนี่ยนะครับในเกมวันนี้ต้องยกให้กับดันแคนโรบินสันจริงๆในเกมวันนี้เขากดไปถึง30แต้มนะครับด้วยการยิง3คะแนนลงไปถึง7ลูก30แต้มเนี่ยเป็นแต้มที่มากที่สุดของตัวเขาในฤดูกาลนี้และด้วยการยิง3คะแนนลงในวันนี้ของตัวดันแคนเองเนี่ยนะครับก็เลยทำให้เขากลายเป็นนักกีฬาที่มีการยิง3คะแนนแต่ระดับ 1,000 ลูกเร็วที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA นะครับใช้จำนวนในการลงสนามเนี่ย343 เกมทำลายสถิติที่บัดดี้ฮิลเคยทำเอาไว้นะครับ350 เกมเพื่อนๆอย่าลืมนะครับว่าดันแคนโรบินสันเนี่ยคือนักกีฬาที่ไม่ผ่านการดราฟต์เขาต้องต่อสู้มากเลยนะครับกว่าจะได้โอกาสในการลงสนามต้องพัฒนาตัวเองการยิง3คะแนนถือว่าเป็นจุดเด่นและเขาก็ทำจุดเด่นของตัวเองได้ดีมากๆเลยไมอามี่ฮีทให้โอกาสและเขาก็ทำได้จากวันนั้นจนถึงวันนี้เนี่ยกลายเป็นหนึ่งในนักกีฬานะครับที่ไม่ผ่านการดราฟต์แต่เส้นทางอาชีพการรับเงินสัญญาต่างๆเนี่ยดีกว่านักกีฬาที่ผ่านการดราฟต์หลายต่อหลายคนมากๆเลย
อืม ค่ะ ฮีทนี่สุดยอดจริงๆนะคะ ใครเจ็บใครไม่มาใครไม่อยู่เนี่ยก็สามารถคนอื่นเนี่ยสามารถในทีมมาสามารถก้าวขึ้นมาแทนได้หมดเลยค่ะ
จริง
และเกมวันนี้ค่ะเป็นการปรับเปลี่ยน line-up ครั้งที่ 32 ของฤดูกาลนะคะ จาก 67 เกมที่ทีมลงทำการแข่งขัน ถือว่ามากที่สุดเลยตั้งแต่ทีมไมอามี่ฮีทเนี่ยก่อตั้งมาค่ะ แต่ก็สู้ได้ดีมากๆ
จริง
พอพูดถึงความสุดยอดเราไปต่อกันที่ทีมป้องกันแชมป์อย่างเดนเวอร์นักเก็ตเดินทางไปเยือนดัลลัสแมฟเวริกส์ถือเป็นการเจอกันครั้งที่ 3 ครั้งสุดท้ายแล้วค่ะของทั้งคู่ในฤดูกาลปกติ
ครับ
2 ครั้งแรกเนี่ยเป็นเดนเวอร์นักเก็ตที่ชนะเรียบทั้ง 2 ครั้งสำหรับเกมวันนี้นะคะ ตัวหลักของทั้ง 2 ทีมเนี่ยอยู่ครบเลย เริ่มเกมมาทั้ง 2 ทีมเนี่ยสู้กันได้สูสีกันตลอดเลยนะคะ จบครึ่งแรกนักเก็ตนั้นนำไปแค่ 3 แต้มเท่านั้น แต่พอเข้าสู่ครึ่งหลังเนี่ย mavs ทำได้ดีตัวหลักของพวกเขาอย่างลูก้าแล้วก็ kyrie ค่ะรวมไปถึงพลพรรคในทีมกลับมานำระดับ 2 หลักนะคะ กลาง quarter สุดท้ายเนี่ยยังนำกว่า 13 แต้ม แต่แล้วเดนเวอร์นักเก็ตแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งของทีมป้องกันแชมป์ทั้งนิโคลาโยคิช แอรอนกอร์ดอน แล้วก็จามาลเมอรีช่วยกันไล่ตีเสมอ แล้วก็กลับขึ้นมานำได้ในช่วง 26 วินาทีสุดท้าย จากนั้นลูก้าไม่ยอมค่ะ ยิง 3 คะแนนตีเสมอให้ทีมสำเร็จ นักเก็ตมีโอกาสปิดบัญชีแต่ก็พลาดไป mavs ขอเวลานอก เสร็จแล้วนะคะ ก็เป็น kyrie irving ค่ะ ที่วิ่งอ้อมมารับบอลยิงเหมือนลูก hook floater ด้วยมือซ้ายข้ามมือนิโคลาโยคิชนะคะ ลูกลงห่วงพร้อมกับไฟแดงติดเป็นลูกยิงติดไฟแดง winning shot buzzer beater สุดยอดมาก ๆ เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะ mavs ก็ชนะไปได้ 107-105 จบซีรีส์ฤดูกาลปกตินักเก็ตจะชนะไป 2-1 ทำไปได้ยังไงคะเนี่ยไครีเออร์วิงสุดยอดจริงขอท่าอีกทีสิคะเอมิเน่
สุดยอดครับ โอ
<laughs> คือ้ตัวเขาเองก็คงทึ่งตัวเขาเองที่ทำไปได้นะคะเดนเวอร์นักเก็ตเป็นยังไงบ้างคะเนี่ย
สำหรับเดนเวอร์นักเก็ตเนี่ยนะครับการพ่ายแพ้ในวันนี้เนี่ยอาจจะเป็นความเซ็งของพวกเขานะครับแต่ในภาพรวมทั้งหมดตั้งแต่ผ่านสัปดาห์ออลสตาร์มาเนี่ยทางเดนเวอร์นักเก็ตแข็งแกร่งจริงๆ
ค่ะ
ชนะมา 11 ครั้งนะครับเพิ่งแพ้เกมนี้เป็นเกมที่ 2 เท่านั้นเองก่อนหน้านี้ก็แพ้ฟินิกซ์ suns หลังจากนั้นไม่เคยแพ้ใครเลยพวกเขาจริงๆแล้วเนี่ยในฐานะทีมเยือนเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้ชนะมา 5 เกมติดและแต่ละเกมที่ชนะในฐานะทีมเยือนเนี่ยชนะระดับอย่างน้อย 10 แต้มทั้งสิ้นนี่คือความแข็งแกร่งเหลือเกินแต่ใน play สุดท้ายเนี่ยนะครับอยากจะพูดถึงจามาลเมอรี่สักนิดหนึ่ง จริงๆแล้วตัวของเขาเนี่ยอาจจะยิงเร็วไปนิดนึงจริงคือจามาเมอรี่มีสิทธิ์ที่จะลากเวลาต่อไปอีกหน่อยนะครับและจังหวะที่ขึ้นยิงปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดลงก็คือเกมจบไปเลยถ้าไม่ลงก็ไปลุ้นต่อเวลาแต่เขาดันยิงเร็วไปนิดนึงก็เลยยังเหลือเวลาอยู่อีก
อืม อืม
2.4 วิ 2.4 วิเนี่ยทำให้ชีวิตเปลี่ยนเลยนะครับจาก
ไม่น่าเชื่อเลยจริงๆอ่ะมีเวลาพอให้ kyrie irving
ที่จะไปลุ้นช่วงต่อเวลาเนี่ยกลายเป็นแพ้เลยทันทีนิโคลาโยคิชในวันนี้เนี่ยออกจากหัวเสียเป็นที่หนึ่งครับต้องให้เครดิตในการเล่นเกมรับของ
อืม
Dallas Mavericks นะครับแต่การเป่าของกรรมการเนี่ยเขาอาจจะมองว่าจังหวะปะทะจังหวะกระแทกเนี่ยเขาก็ไม่ได้เป่าฟาวล์ให้แม้กระทั่งหัวหน้าโค้ชอย่างมาโลนเนี่ยวันนี้ก็ฉุนนะครับโดนฟาวล์เทคนิคออกมาโวยจังหวะหลายต่อหลายจังหวะที่นิโคลาโยคิชไม่ได้ฟาวล์ตัวของนิโคลาโยคิชวันนี้ยิงไม่ดีเลยครับไม่ถึง
อืม
40% ทั้งที่ตัวของเขาเนี่ยจริงๆแล้วการยิง field goal เนี่ยแต่ระดับ 58-59% เลยนะสูงมากๆวันนี้จบเกมทำไป
อืม
16 แต้ม 11 rebound นะครับเป็น double double แม้ว่าจะได้เกมที่ดีของไมเคิลพอร์เตอร์จูเนียร์นะครับอีก 20 แต้มแอรอนกอร์ดอนกับ KCP ก็พยายามเต็มที่แต่ก็ไม่ไหวครับวันนี้เป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับ Dallas Mavericks เอาชนะได้ในช่วงวินาทีสุดท้ายจริงๆ
อืมจริงค่ะการพ่ายแพ้วันนี้นะคะทำให้ OKC Thunder ได้ขึ้นไปอยู่อันดับ1และ Denver Nuggets เนี่ยก็หล่นมาอยู่อันดับ 2เรามารอติดตามชมกันนะคะว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
ครับ
Denver Nuggets จะจบที่อันดับเท่าไหร่และส่วนของ kyrie แล้วก็ Dallas Mavericks นะคะวันนี้สุดยอดจริงเลยนะ
คือ kyrie irving เนี่ยนะครับเชื่อว่าเพื่อนๆทุกคนโดยเฉพาะน้องๆเนี่ยถือว่าเป็นขวัญใจของน้องๆเลยเพราะว่าการเลี้ยงนี่คือสุดยอด
ค่ะ อืม
การเล่นของตัวเขาเนี่ย เหมือนมายากลยังไงไม่รู้เหมือนมายากลอยู่ในสนามเลยจังหวะที่ลุยเข้าไปปิดแต้มหลายต่อหลายครั้งเนี่ยนะครับเดี๋ยวก็บิดตัวเดี๋ยวก็บิดมือวางซ้ายวางขวาคือทำได้หมดเลยไม่รู้ว่าทำได้ยังไงแต่ละลูกยากๆทั้งนั้นเลยนะครับซึ่งในเกมวันนี้เนี่ยเราก็เห็นศักยภาพในการเล่นของตัวเขานะครับแม้ว่าตลอดทั้งเกมเนี่ยการยิง
ใช่ อืม อืม
field goal ในภาพรวมอาจจะต่ำกว่ามาตรฐานของตัวเองก็ตามแต่จังหวะที่ทีมต้องการแต้มจังหวะชี้เป็นชี้ตายเนี่ย24 แต้มที่เขาทำได้ในวันนี้ไม่มีแต้มไหนสำคัญเท่ากับ2แต้มสุดท้ายใครจะเชื่อครับว่าวิ่งอ้อมมาครับวิ่งอ้อมมาปุ๊บเนี่ยจับแล้วก็อยู่ดีก็เหมือน floater ยิงฮุกซ้ายขึ้นมาเนี่ยนะครับมือของนิโคลาโยคิชยังเอื้อมไม่ถึงอ่ะแล้วก็ยิงไปพร้อมกับแบบ
อืม
winning shot buzzer beater ติดไฟแดง เจ้าตัวนี่สะใจมากเลยนะครับมองมือตัวเองโอ้โหทำไปได้ยังไงเนี่ยเพื่อนๆก็กรูกันเข้ามาเต็มเลยแม้กระทั่งลูก้าที่อยู่บริเวณใต้แป้นแล้วก็ลุ้นอยู่เนี่ยกุมหัวเลยนะครับว่าลงไปได้ยังไง
ค่ะ
kyrie ทำไปได้ยังไงตัวของเขาออกมาให้สัมภาษณ์หลังที่จบเกมนะครับเขาบอกว่านี่คือสิ่งที่ตัวของเขาให้ความสำคัญมาตั้งแต่เด็กเขารู้ว่าเขาเป็นการ์ดตัวเล็กเนี่ย
อืม
การที่จะปิดแต้มเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็ต้องพยายามกลบจุดอ่อนของตัวเองต่างๆนะครับน้องๆเนี่ยเอาเยี่ยงอย่าง kyrie ได้เลยเขาซ้อมมือซ้ายอย่างเดียวเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยทุกครั้งในการซ้อมเนี่ยเป็นชั่วโมงฮะไม่ว่าจะเป็นการเลการข้ามการวางบิดเบี้ยวทำได้หมดเลยซึ่งการยิง
อื ม อือฮึ ค่ะ
winning shot buzzer beater ในครั้งนี้เนี่ยนะครับทำให้ตัวของ kyrie เนี่ยกลายเป็นคนที่3นะครับในปัจจุบันสำหรับนักกีฬาที่ยังคงเล่นอยู่
อือฮึ
อยู่กับ 3 ทีมสามารถทำได้ถึง 3 ครั้งเนี่ยก่อนหน้านี้กับทีมอย่าง
อืม
Boston Celtics นะครับ Brooklyn Nets และก็ในเกมวันนี้ครับกับ
อืม
Dallas Mavericks ในสมัยที่เขาอยู่กับ Cleveland Cavaliers เนี่ยไม่สามารถยิง winning shot buzzer beater แบบนี้ได้นะครับ จังหวะยิงใน winning shot ในเกม 7 เนี่ยเป็นจังหวะที่พาทีมคว้าชัยชนะ แต่ไม่ใช่ buzzer beater และอีก 2 คนนะครับนั่นคือ Harrison Barnes กับ Derrick Rose Harrison Barnes เนี่ยเคยทำได้ตอนที่อยู่กับ Golden State Warriors ตอนที่อยู่กับ
อืม
Dallas Mavericks และก็ Sacramento Kings ในปัจจุบัน ส่วน Derrick Rose เนี่ยก็แน่นอนนะครับ Chicago Bulls และก็ตอนที่อยู่กับ T-Wolves ก่อนที่มาทำได้อีกครั้งหนึ่งกับ Detroit Pistons มีเพียงแค่ 3 คนนี้เท่านั้นเองนะครับที่สามารถทำได้ถึง 3 ทีม ในส่วนของลูกาดอนจิตนะครับแม้ว่าในเกมวันนี้เขาจะไม่สามารถทำ 30 แต้ม triple double ได้ก็ตาม แต่การทำแต้มของลูก้าในเวลานี้เนี่ยยากต่อการที่จะหยุดอยู่เหลือเกินครับทำอะไรก็ยิงลงไปหมดเลย ว่าจะเป็นการยิง 2 ยิง
อืม
3 คะแนนนะครับในเกมวันนี้ทำไป 37 แต้ม 10 rebound กับ 3 assist แม้ว่าจะเบรกไปเกมนึงนะครับจากอาการเจ็บๆตึงๆที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลัง กลับมาปุ๊บเนี่ยศักยภาพในการทำแต้มก็ยังคงสูงส่ง ตั้งแต่ผ่านสัปดาห์ออลสตาร์มาเนี่ยนะครับค่าเฉลี่ยในการทำแต้มของตัวลูก้าเนี่ยสูงถึง 35.2 แต้มต่อเกมครับเรียกว่าเป็นว่าที่ราชาการทำแต้มคนใหม่ของ NBA ก็ว่าได้
อืม
เหลืออีกไม่กี่เกมเท่านั้นเองนะครับในฤดูกาลปกติ เรามาติดตามชมกันว่าเขาจะจบที่ตัวเลขเท่าไหร่ แต่ศักยภาพในการทำแต้มในเวลานี้เนี่ยบอกเลยครับว่าไม่มีทีมไหนอยากจะเจอเลย และที่น่าชื่นชมในเกมวันนี้ไม่ใช่แค่
อืม
2 คนนี้นะครับยังมีอีกคนหนึ่งนั่นคือเดริกไลฟ์ลี the second ครับในฐานะตัวสำรอง ช่วยปิดแต้มรอบๆปากห่วงวันนี้ทำได้ดีมากๆเลยครับเปอร์เซ็นต์สูงเหลือเกิน
อืม
PJ วอชิงตันวันนี้แต้มไม่ค่อยดีแต่การ rebound ทำได้ดีครับทำไปถึง 11 rebound ถือว่าเป็นการ rebound ที่มากที่สุดของตัวเขานะครับตั้งแต่ที่มาร่วมทีมกับ Dallas Mavericks การ rebound เนี่ยถือว่าเป็นความสำคัญเหลือเกินในเกมวันนี้นะครับที่ทำให้ Dallas สามารถเอาชนะ Denver Nuggets ไปได้ วันนี้พวกเขา rebound เหนือกว่า Denver Nuggets สูงถึง 60-37 นะครับดีกว่าถึง 23 ครั้ง และเพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าดัลลัสเนี่ยสามารถ rebound เกมบุกได้สูงถึง 22 ครั้งนะครับฟังไม่ผิด 22 ครั้ง เปลี่ยนเป็นแต้มซ้ำดาบ2เนี่ยสูงถึง
อืม
23 แต้ม เหนือกว่าทางเดนเวอร์นักเก็ตที่ทำได้เพียงแค่ 6 แต้มเท่านั้นเอง ดังนั้นในจุดนี้เนี่ยนะครับเป็นจุดที่สำคัญเหลือเกินที่ทำให้ดัลลัสในท้ายที่สุดสามารถคว้าชัยชนะมาได้ การยิง winning shot ของ kyrie เนี่ยก็สุดยอดนะครับการเล่นคนละพักทุกคนในทีมเนี่ยก็รวมพลังช่วยกับลูก้าช่วยกับ
อืม
kyrie ในเกมวันนี้ถือว่าเป็นชัยชนะที่ยอดเยี่ยมมากๆครับ
และชัยชนะในวันนี้นะคะ ก็ทำให้ Dallas Mavericks เนี่ยอยู่ในอันดับที่ 7 ค่ะ ถึงแม้ว่าผลงานแพ้ชนะจะเท่ากับ Phoenix Suns แต่ว่า Head to Head เนี่ยดีกว่า แต่ว่าถ้าหากว่าจบฤดูกาลแล้วเขาสามารถผ่าน Play In เข้า Play Off ได้ในอันดับ 7 หมายความว่าอะไรคะ หมายความว่าต้องไปเจอกับ Denver Nuggets นะ
ถ้าจบแบบนี้นะ ถ้าฤดูกาลจบลงอันดับแบบนี้
ถ้าจบแบบนี้นะคะใช่ค่ะ เราจะบอกว่าเจอกับ Denver Nuggets เนี่ยซีรีส์ 7 เกมตูนว่าโหดและหินมากๆเลย
ไม่แน่ ลำบาก
เรามารอติดตามชมกันอีกทีนะคะ ตอนนี้นะคะ พอเวลาเราดูการแข่งขันเนี่ยเราก็เช็คตารางการแข่งขันไปด้วยค่ะ NBA คือแบบพอไปพยายามแบบจินตนาการว่าเสร็จแล้วเนี่ยทีมไหนจะเจอทีมไหนแล้วก็ในเพลย์ออฟเนี่ยโอ้โหดูแล้วนี่หินหินทั้งนั้นเลยทางฝั่งตะวันตก
จริง จะเจอ ใช่
เพื่อนๆคิดว่าอย่างไรบ้างคะคอมเมนต์มาคุยกันที่คอมเมนต์ด้านล่างท้ายสุดนี้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆอย่าลืม subscribe นะคะที่โลโก้ 23mania ตรงกลางนี่เลยค่ะ เพราะ NBA คือจีเดของพวกเรา 23mania วันนี้พวกเราทั้งสองคนขอบคุณทุกคนมากนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ